ขอใช้พื้นที่นิดเดียวก็คือว่า
ครับ
ผมตอนเป็นรัฐมนตรีต่างประเทศก็เขาจะขึ้นทะเบียนมรดกโลก
ครับ
เขาเอาตัวปราสาทบวกพื้นที่ทับซ้อนเสมือนตัวปราสาทเหมือนศาลพระภูมิ
ครับ
บวกพื้นที่ทับซ้อนซึ่งเหมือนสนามหญ้าหน้าศาลพระภูมิไปขึ้นทะเบียนมรดกโลก
อ่าฮะ อ่าฮะครับ
ผมก็บอกว่าศาลพระภูมิเนี่ยเป็นของคุณตามคำตัดสินศาลโลกปีศูนย์ห้าขึ้นได้นะ
ครับ
แต่คุณต้องตัดพื้นที่ทับซ้อนออกมาหรือสนามหญ้าหน้าศาลพระภูมิออกมาแค่นั้นเองที่ผมทำ
ตรงสนามหญ้าต้องออกมาอ่าฮะ ครับครับ
ก็มากล่าวหาว่าผม
อืม
ผมทำให้เสียดินแดนท้ายที่สุด
อืม
ศาลท่านโอ้โหท่านต้อง
อืม
ศาลท่านก็เมตตาท่านยกฟ้องผมยกฟ้องคนที่ฟ้องผมแล้วก็ยังบอกว่าสิ่งที่ผมทำเป็นประโยชน์ด้วย
อืม ครับ อืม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 
เพราะนั้น เจ็ดปีแห่งความขมขื่นที่ผมต้องต่อสู้
ครับ <laughs> ครับ
เพราะนั้นก็เลยอย่างที่หารือคุณสุทธิชัยว่า
อืม อืม
เราต้องทำให้ประชาชนได้รู้ข้อเท็จจริง
ครับ
ส่วนเขาจะไม่ชอบหน้าเราไม่เป็นไรแต่ต้องบนพื้นฐานของข้อเท็จจริงแต่ถ้าเขาไม่ชอบหน้าเราเพราะว่าเกลียดรัฐบาลเพราะความเท็จเนี่ย
อืม ครับ อืม
เราต้องรีบชี้แจง
ครับ
ครับ
ครับแล้วทุกวันนี้ก็ยังยืนยันว่ามีใครตั้งประเด็นนี้คุณนพดลจะโต้ทันทีผมจะผมจะสังเกต
ใช่ครับโต้ทันทีแล้วตอนนี้ก็จริงๆก็ไม่ได้อยากจะไปฟ้องอะไรแต่ก็ต้องดำเนินการบ้างเพื่อทำความจริงให้ปรากฏ
อืม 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 ครับ
นี่ขนาดคำพิพากษาบอกว่าผมไม่ได้ทำให้เสียดินแดนผมไม่ได้ทำให้เสียดินแดนหรือผมทำประโยชน์เพื่อประเทศชาติก็ยังมีโจมตีผมใน TikTok ในอะไรอยู่
อ๋อเออ
เพราะนั้นเมื่อคุณขอมาเราก็จัดให้ครับ
อืม <laughs>